ยังมีอีก
องค์ในคอเนี่ย
นี
ที่เมย์ใส่เป็นประจำเลยนะ
่ ครับผม
องค์นี้เนี่ยก็คือเป็นปิดตาสาริกาหลวงปู่ชม
อ๋อ
วัดเขานันทา
โอ้ที่พูดมาตั้งแต่เริ่มต้นรายการนะหลวงปู่ชมวัดเขานันทา
ใช่ค่ะ
ท่านเป็นยังไงมี เก่งเรื่องพุทธคมแบบไหนเป็นศิษย์ใครสายไหนไหนลองเล่าประวัติท่านให้ฟังหน่อยหลวงพ่อชมวัดเขานันทาเนี่ย
หลวงปู่ชมเนี่ยท่านไม่ได้มีแบบเป็นอาจารย์
ครับ ครับ
ไม่ได้มีอาจารย์มาคอยสอนท่านนะคะแต่ท่านเนี่ยก็คือเรียนรู้ธรรมะ
อืม ครับ อืม
ได้ตัวเองค่ะพี่
ครับ
อันเนี้ยคือข้อมูลในเชิงลึกนะ
อืม
แนะนำว่าให้ไปอ่านจากหนังสือ
อืม
กับเว็บมันจะมีเว็บของหลวงปู่ชมอยู่ค่ะอันนั้นคือสามารถดูข้อมูลเจาะลึกได้เลย
ครับ อืม
หลวงปู่ชมวัดเขานันทาแล้วท่านนะคะจะ
ครับ
ตอนเกิดเนี่ย19 พฤศจิกายน
ครับ
ตอนท่านมรณภาพก็19 พฤศจิกายน
โอ้ครับ
เกิดและมรณภาพในวันเดียวกันด้วยแล้วท่านเนี่ยจะเป็นเกจิอาจารย์ที่ส่วนใหญ่นะคะไม่ได้เน้นทางด้านพุทธาคมแต่ท่านเนี่ยจะเน้นในทางด้านการเทศ
วันเดียวกัน อืม ครับ